สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับคลิปนี้ <laughs> บ่าวชาพาเพื่อนๆมาชม กระบองเพชรเล็กนะครับหรือเขาเรียกว่าแคตัสนะครับเพื่อนๆซึ่ง น้องที่ทำงานครับเขากลับบ้านไปนะครับเขาก็เห็นว่า บ่าวชาชอบเลี้ยงต้นไม้เขาก็เลยนำมาฝากนะครับเพื่อนๆ แคตัสเนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็น ไม้ประดับขนาดเล็กนะครับที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยงไว้ เพื่อประดับหรือว่าเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็แคตัสเนี่ยสามารถที่จะฟอกอากาศได้ดีนะครับบางคนก็จะตั้งไว้ตามโต๊ะทำงานนะครับแล้วแต่สายพันธุ์แล้วก็แล้วแต่รูปแบบใช่ไหมครับ ซึ่งมีความแตกต่างแล้วก็สวยงามต่างกันไปนะครับเพื่อนๆแคตัสเห็นไหม แคตัสเนี่ยเขาเป็นพืชที่สวยงาม เพื่อนคนไหนที่ชอบความสวยงามของแคตัสหรือว่ากระบองเพชรนะครับที่ชอบเลี้ยงนะครับเขาเลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับแคตัสถือว่าเป็น ไม้ประดับที่มีคุณค่านะครับแล้วก็มีความสวยงามถ้าเราเอาไปประดับไว้ตามโต๊ะทำงานนะครับก็จะเป็น กระปุกกระปิกนะครับจุ๋มจุ๋มจิ๋มจิ๋มนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับเพื่อประดับโต๊ะให้ดูสวยงามนะครับแต่ละแบบ มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ ก็วันนี้น้องเขาเอามาฝากก็เลยเอามาให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้ชมกันนะครับ ซึ่งแต่ละต้นก็มีความสวยงามจริงๆนะครับบ่าวชาก็ ขอบคุณน้องที่เขานำมา ฝากนะครับบอกว่าที่บ้านเขาขยายไว้เยอะมากนะครับ ซึ่งเราเราเองเราก็เลี้ยงพืชเราชอบเลี้ยงพืชอยู่แล้ว นะครับ น้องเขาเอามาให้เราก็โอ้โหดีดีใจเลยนะครับก็จะเก็บไว้เป็น สำหรับดูความสวยงามแล้วก็การเจริญเติบโตของ กระบองเพชรนะครับจริงๆกระบองเพชรเนี่ย เป็นพืชที่มาจากทะเลทรายนะครับเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีมากๆใช่ไหมครับ เป็นแหล่งที่เป็นแถวนู่นแหละครับแถวแอฟริกาใต้แถวทะเลทรายนะครับกระบองเพชรแต่กระบองเพชรเล็กๆจิ๋วๆนี้ก็ถือว่าเป็นการ แปลงสายพันธุ์นะครับมาเป็นขนาดเล็กขนาดจิ๋วเป็นไม้ประดับเล็กๆนะครับ เพื่อนๆลองหามา ประดับโต๊ะทำงานหรือว่าตั้งไว้หน้าบ้านหลังบ้านไว้สวยๆได้นะครับคนที่ชอบเลี้ยงนะครับราคาก็ไม่แพงมากแล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่บ่าวชาก็จะให้อยู่ ใต้ร่มไม้แล้วก็จะได้รับ อากาศตามธรรมชาตินะครับก็จะได้แสงแดด พอประมาณนะครับจริงๆแล้วกระบองเพชรเขาก็ชอบแสงแดดแล้วก็เป็นพืชที่ทนแรงด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับก็จะ เอาไว้ตรงนี้ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับว่าเขาจะขนาดไหนเจริญเติบโตแบบไหนนะครับน้องเขาเอามาฝากวันนี้เป็นกระบองเพชรหรือว่าแคตัสสวยๆนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาชมแคตัสด้วยกันนะครับสวัสดีครับ